ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชายหาดที่หาดกมลาที่ภูเก็ต ก็จะมีร้านขายสินค้า ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับ ตาม บริเวณชายหาดนี่ จะยาวไปจนถึงกูโบกมลาเลย จุดหลักๆก็จะอยู่ตรงบริเวณ สน.กมลานะครับ ในส่วนของร้านอาหารนี่ก็จะมีทั้ง กลางวันแล้วก็ร้านที่เขาเปิดในช่วงเวลากลางคืน เยอะเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการประชาชน จุดหลักๆก็อยู่ตรง สถานีตำรวจสน.กมลานะครับ บริเวณนี้